สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเข้า แก้ไข หรือว่า มาล้างจานกันค่ะ แก้ไขลิขสิทธิ์เนาะ ก็เข้าตรง Google Chrome เนาะ แล้วก็มาจิ้มหานะคะ ก็พิมพ์คำว่า Studio มันก็จะมีคำแล้วนะคะ ที่เราเคยค้นไว้เนาะ studio.youtube.com นะคะ ก็จะจิ้มตรงนี้เลยค่ะ ก็ พอเข้าคำว่า studio.youtube.com แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นคำประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเราแก้ไขเดสก์ท็อปแล้วเนาะ เป็นหน้าของเดสก์ท็อปนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็มาดูจุด 3 จุดตรงนี้นะคะ คำว่าเวอร์ชันเดสก์ท็อปก็จะอยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ข้างล่างเลยค่ะเวอร์ชันเดสก์ท็อป เพราะว่าเราจะแก้ให้เป็นเวอร์ชันแบบเหมือนอยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะ เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็น ไอคอนเล็กๆ ใช่ไหมคะ แถบซ้ายเนาะ เราก็มาดู อันที่สองที่อยู่ใต้สีแดงนะคะ สีแดงก็คือเป็นหน้าแรกเนาะ เป็น YouTube หน้าแรกนะคะ เราก็มาอันที่ ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือวิดีโอที่ได้ดูได้ทำมาแล้วเนาะ แล้วก็ มาเลื่อนดูนะคะ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมไม่มีเนาะ เดี๋ยว ก็มาเลื่อนหา ข้างแถบนี้ นะคะ แถบแรกเนี่ยเนาะ แถบนี้นะคะ ก็คือว่าเปิดเผยก็คือเป็นสาธารณะแล้วนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือตรงถัดจากสาธารณะนี่มาก็คือเป็นคำฟ้องร้องนะคะว่า มีการเรียกร้องลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ อันนี้ไม่มีนะคะ ในคลิปไม่มีอะไรเลยสักอย่างเนาะ ปกติจะติดกันเฉพาะที่อยู่ ใน stream เนาะ ในไลฟ์สดก็จะมีการ ฟ้องร้องกันเยอะ เพราะว่า
การไลฟ์สดจะมีการร้องรำทำเพลงกันมากเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ ติดลิขสิทธิ์เพลงกันนะคะ ซึ่ง ก็สามารถเช็คได้ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ กดเข้าไปข้างในเลยค่ะ แปะเลยนะคะ
ถึงหน้า stream นะคะ แล้วเราก็เลื่อนหานะคะว่าเราโดนฟ้องร้องอะไรไหมเนาะ อันนี้คือคลิปที่ ถูกฟ้องร้องที่ถูกเรียกร้องนะคะ ก็มี2อันเนาะ ก็คือไลฟ์สดเมื่อวานนี้กับวันนี้นะคะ และทีนี้อยากรู้ว่าเขา ฟ้องร้องเราเรื่องอะไร กดตรงนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ พอกดเข้าไปตรงคำว่าเขาจะฟ้องร้องเราเรื่องอะไรเนี่ยนะคะเราก็มาดูว่าเนื้อหามันคืออะไรตรงนี้นะคะจิ้มสีฟ้าจิ้มเข้าไปเลยค่ะ พอจิ้มเสร็จใช่ไหมคะ จิ้มเสร็จเนาะเราก็มาดูนะคะว่าโดนอะไรไปบ้างเนาะมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะก็หน้าก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่าที่เราจิ้มเสร็จเนาะ แล้วทีนี้จะแก้ไขยังไง เราก็เลื่อนไปที่ ด้านหลังนะคะของเพลงเนาะ ซึ่งจะมีจุด3จุดนะคะจิ้มลงไปที่จุด3จุดเลยนะคะ แล้ว จุด3จุดที่บอกก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ยค่ะทำตามสัญลักษณ์เลยค่ะว่า มีความต้องการยังไงนะคะเขาก็แจ้งความประสงค์มาว่าเนี่ยคุณจะตัดเพลงพวกนี้ออกไหม ถ้าตัดก็คือมันจะตัดทีละเพลงนะคะ เขาจะตัดให้ทีละเพลงเนาะ สมมุติว่าเราเลือกคำว่าตัดเพลงใช่ไหมมันก็จะตัดให้ทีละเพลง ในเวลาที่เวลา ซึ่งปกติก็จะไม่แนะนำให้ตัดนะคะเพราะว่าถ้าเราตัดเพลงไปมันก็จะเป็นอันว่า เราก็เสียเวลาไปในช่วงนั้นเนาะ ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าช่างเถอะไม่กี่นาทีแต่ว่าไอ้คำว่า ช่างเถอะของคุณนะคะ ในอนาคตคุณอาจจะต้องเปลี่ยนคำว่าช่างเถอะของคุณมาใช้คำว่า ซักใครนะคะ เข้าใจไหมคะ ซักใครเราไม่ตัดซะ เหลือเวลาอีก2วิซึ่งเราจะผ่านแล้วเนี่ย ในวันนี้สักใครเราไม่ตัดซะในวันนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เลย คิดว่าไม่น่าจะแสดงให้ดูเนาะ คิดว่าไม่น่าจะแสดงให้ดูแล้วก็อีกอันนึงก็ที่เป็นแบบว่าอุ้ยข้างล่างนี่ค่ะตัดเสียง อันที่สองนี่คือตัดเสียงนะคะ ในช่วงที่ ติดลิขสิทธิ์ก็คือมันจะเป็นเสียงเงียบไปเลย อันนี้มันก็ไม่น่าชมอีกแหละถ้าใครมาดูนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วมาดูข้าง ภายหลังเนาะเข้ามาชมอุ้ยอยากชมอ่ะเขาทำอะไรกันเขาพูดคุยอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นประมาณว่าไม่มีเสียง ภายในโอ้ถ้าคนรอเนาะคนอยากฟังอยากลุ้นเนี่ย1 นาที2 นาทีมันก็ ไอ้นั่นเหมือนกันนะก็นานเหมือนกันนะคะ แต่ว่า สิ่งที่อยากแนะนำในตอนนี้ก็คือการถมเพลงนะคะ การถมเพลงคือ ตัวที่สองนะคะ ก็คือตัวที่สองที่อยากจะให้ถมนะคะ แล้ว เทคนิคในการถมเพราะว่าการถมเพลงเนี่ยมันทำได้ง่ายทำครั้งเดียวจบนะคะ ในวันเดียวนะคะ ในขณะที่คุณจะถมเพลงคุณต้องรู้ว่าเพลงที่ยาวที่สุดในคลิป นะคะ เพลงที่ยาวที่สุดของเราในคลิปเนี่ย ยาวกี่นาทีนะคะ แล้วเราจะเลือกเพลงที่ยาวที่สุดในบรรดาเพลงที่เขาให้มานะคะ
จะมีเพลงหนึ่งที่เหมาะที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ 4 นาที 40 พอเราเลือกใช่ไหมคะ จะเจอว่าเป็นมีเครื่องหมายเนี่ยค่ะ เห็นเครื่องหมายถูกใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นเครื่องหมายถูก เราก็ตอบตกลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มาดูข้างบนนะคะ ข้างบนคลิปเนาะ ก็จะมีคำว่า ตรงนี้นะคะ ให้เซฟเลยค่ะ นะคะ พอเซฟเสร็จนะคะ เขาก็จะบอกว่าอะไรของเขาต่อมานะคะ เราก็มาเซฟตรงนี้อีกนะคะ เครื่องกำลังทำงานเขาก็จะบอกเราประมาณนี้นะคะ ก็ออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้หรือเปล่า ตัดต่อได้หรือไม่ได้ ฝากบอกคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ